สวัสดีค่ะนักเรียนคะวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นม.1 นะคะ คลิปแรกของสัปดาห์นี้ค่ะ เราจะเรียนกันในเรื่องของผลของความร้อนต่อการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิของสสารค่ะ นอกจากความร้อนจะทำให้สสารเกิดการขยายตัวแล้วนะคะ ความร้อนยังสามารถทำให้สสารเนี่ยเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิค่ะ โดยปริมาณความร้อนที่ทำให้สสารเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิไปนั้นนะคะ จะขึ้นอยู่กับมวลนะคะ ความร้อนจำเพาะแล้วก็อุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปค่ะ ซึ่งสามารถคำนวณหาปริมาณความร้อนได้ตามสมการที่ Kru Bumbim จะบอกต่อไปนี้เลยค่ะ ซึ่งสมการที่พูดถึงนะคะก็คือสมการ Q เท่ากับ mc delta T นะคะ เป็นสมการนะคะในการคำนวณหาปริมาณความร้อนของการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิของสสารนะคะ Q นะคะคืออะไร Q นะคะก็คือปริมาณความร้อนที่ทำให้สสารเปลี่ยนแปลงอุณหภูมินะคะ ซึ่งมีหน่วยเป็นจูลนะคะก็คือตัว J นี่นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ M ค่ะ M นะคะก็คือมวลของสารนะคะ มีหน่วยเป็นกิโลกรัมนะคะและต่อไป C นะคะก็คือความร้อนจำเพาะของสารมีหน่วยเป็นจูล ต่อกิโลกรัมเคลวินนั่นเองนะคะ คราวนี้นักเรียนจะงงว่าคำว่าความร้อนจำเพาะของสารคืออะไรนะคะ ความร้อนจำเพาะนะคะก็คือปริมาณพลังงานที่ต้องใช้นะคะ เพื่อทำให้สารบริสุทธิ์ 1 กรัมเนี่ยมีอุณหภูมิเพิ่มขึ้น 1 องศาเซลเซียสนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ เดลต้า T นะคะ เดลต้า T ก็คืออุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ ซึ่งมีหน่วยเป็นเคลวินนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูโจทย์ตัวอย่างการคำนวณหาปริมาณความร้อนนะคะ นักเรียนคะเขาให้มาว่าจงหาปริมาณความร้อนที่ทำให้มวล 100 กรัมนะคะ ที่อุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียส มีอุณหภูมิสูงขึ้นเป็น 35 องศาเซลเซียส โดยที่ความร้อนเฉพาะของน้ำเนี่ยมีค่าเท่ากับ 4,186 จูลต่อกิโลกรัมเคลวินนั่นเองนะคะ เรามาดูวิธีการทำแล้วก็ทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ปริมาณความร้อนที่เขาให้มาก็คือมวลของน้ำใช่ไหมคะนักเรียนคะมวลของน้ำ100 กรัมเรามาเริ่มเขียนก่อนนะคะ น้ำมวล100 กรัม น้ำมวล100 กรัม เราก็มาแปลงเป็นกิโลกรัมนะ มันก็จะได้เท่ากับ 0.1 กิโลกรัมคราวนี้ค่ะ จากสมการ จากสมการที่เขาให้มาก็คือ Q เท่ากับ mc delta T เราก็มาแทนค่าค่ะ เอาตัวเลขที่เขาให้มาจากในโจทย์เนี่ยค่ะมาแทนค่า Q ก็คือปริมาณความร้อนปริมาณความร้อนตอนนี้เขาให้เราหาไอ้ตัวนี้นี่แหละ เท่ากับ อะไรคะ M ก็คือมวลของสารก็คือมวลของน้ำตอนนี้ที่เราได้มาแล้วก็คือ ตรงนี้นะคะ 0.1 0.1 คูณด้วย C C ก็คือความร้อนจำเพาะของสาร เขาให้มาแล้วก็คือตรงนี้นะคะ 4,186 4,186 นะ แล้วคราวนี้มาคูณด้วยเดลต้า T เดลต้า T ก็คืออุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไป ซึ่งก็มี2ตัวใช่ไหมคะ ก็คือ 25 แล้วก็ 35 เพราะฉะนั้นเราก็ คูณ ใส่วงเล็บให้เขาหน่อย35 ลบ 25 คราวนี้ Q ก็จะเท่ากับ 0.1 คูณ 4,186 คูณ 35 ลบ 25 ก็เท่ากับ 10 ใช่ไหมคะ เราก็จะได้คำตอบมาแล้วว่า Q เท่ากับ 4,186 จูลเห็นไหมคะ งงไหมคะนักเรียนคะ เราคิดยังไง ก็คือไอ้เจ้าตัวเนี้ยก็คือ ตัว M ใช่ไหมคะ M ก็คือ มวลของน้ำ ตรงนี้ ก็คือ C C ก็คือความร้อนจำเพาะที่เขาให้มา ส่วนตรงนี้ ก็คือ เดลต้า T เดลต้า T ก็คืออุณหภูมินะคะที่เปลี่ยนแปลงไป เราก็จะได้คำตอบสำเร็จมาแล้วนะคะ คราวนี้ค่ะเราก็มาสรุปกันนะคะ ดังนั้นค่ะ ดังนั้น เดี๋ยวกูเปลี่ยนตัว J ให้ดีกว่าเนาะ เดี๋ยวดูกันไม่ออก มันคือตัว J นะคะนักเรียน ก็คือจูลนั่นเองนะคะ คราวนี้สรุปค่ะ ดังนั้น นะจะต้องใช้ความร้อน 4,186 จูล เพื่อทำให้น้ำมวล 100 กรัมนะคะ มีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นจาก 25 องศาเซลเซียส เป็น 35 องศาเซลเซียสนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันอีกสักข้อหนึ่งนะคะนักเรียนคะ ในโจทย์นะคะบอกว่าให้ความร้อน 8,372 จูล แก่น้ำที่อุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียส ทำให้น้ำมีอุณหภูมิสูงขึ้นเป็น 75 องศาเซลเซียส น้ำที่ได้รับความร้อนเนี่ยมีมวลกี่กิโลกรัม ข้อนี้เขาถามมวลนะ ข้อเมื่อกี้เขาถาม ปริมาณความร้อนที่ทำให้สสารเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะ แต่ข้อนี้เขาถามมวล โดยที่ความจุความร้อนจำเพาะนะคะของน้ำมีค่าเท่ากับ 4,186 จูล เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันนะคะ ข้อนี้นะคะเราเริ่มเขียนจากสมการเลยนะ จาก สมการ จากสมการนะคะก็คือ Q เท่ากับ mc delta T นะคะ แทนค่านะคะนักเรียนเราแทนค่าไปเลยนะคะ ตอนนี้เนี่ย Q ก็คือปริมาณความร้อนที่เขาให้มาแล้วก็คือ 8,300 ใช่ไหมคะ อยู่ตรงนี้นะ 8,372 จูลเราก็แทนค่าเข้าไปเลย 8,372 เท่ากับ M M ตอนนี้เขาไม่ได้ให้เรามานะคะ ตัวเนี้ย ตัว M คือตัวที่เขาให้เราหา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาหา เราก็ตั้งไว้ก่อน M คูณกับอะไร คูณกับ 4,186 มันก็คือตัวนี้นะคะ ก็คือตัว C นะ อันนี้คือ C นะ อันนี้คือ C แล้วก็มาคูณกับ 75 ลบเท่าไหร่คะ ลบ 25 สองตัวนี้คืออะไรคะ ก็คือ เดลต้า T มันก็คือตัวนี้นะคะ ก็คืออุณหภูมิที่มันเปลี่ยนแปลงไปคราวนี้นะคะ เราก็มาเขียนตั้งไว้ก่อนเหมือนเดิมนะ 8,372 เท่ากับ M คูณด้วย 4,186 คูณด้วย 75 ลบ 25 เท่ากับ 50 คราวนี้ค่ะนักเรียนคะ ให้เราเอาไอ้เจ้าตัวเนี้ยค่ะ มาหารนะ หาร 2 ตัวเนี้ยเอามาหารกัน คราวนี้เราก็จะได้คำตอบของโจทย์ข้อนี้ เราก็ย้ายข้าง m มาอยู่ฝั่งนี้เลย เราจะเขียนคำตอบให้เขาละ 8,372 หาร 4,186 แล้วก็มาหาร 50 นะคะ คราวนี้คำตอบของเราก็จะได้เป็น 0.04 หน่วยเป็นกิโลกรัมนั่นเองนะคะดังนั้นนะคะ ดังนั้นคำตอบของเราน้ำที่ได้รับความร้อนนี้นะคะ จะมีมวล 0.04 กิโลกรัมนั่นเองนะคะ และถ้านักเรียนนะคะยังสงสัยว่ามันเป็นคำตอบที่ถูกต้องไหมนะคะ ให้นักเรียนลองเอา 0.04 มาคูณกับ 4,186 แล้วก็คูณ 50 นะคะ นักเรียนก็จะได้คำตอบของ 8,372 นั่นเองนะคะ จบกันไปแล้วนะคะกับการคำนวณหาปริมาณความร้อนของการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิของสสารนะคะ ถ้านักเรียนต้องการรับชมคลิปย้อนหลังนะคะ สามารถเข้ามารับชมได้อีกครั้งในช่อง YouTube Kru Bumbim นะคะ หรือว่าจะเข้าไปใน Google Classroom ก็ได้นะคะ วันนี้ครูบุ๋มลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ